สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมีเมนูใหม่นะครับ จากอดีตกาลชาติปางก่อนเขาจะกินนี่ครับ มะพร้าวยอดมะพร้าวอ่อน เยอะแยะมีเยอะแยะ ที่สวนนี้เรามีเยอะแยะ แต่เราไม่แดกนะครับ เราจะแดกอันนี้ครับ แดกยอดปาล์มน้ำมัน ตอนแรกว่าเราจะแดกไออะไรวะ แดกอินทผลัม แต่พอดีว่ามันมีเหลืออีกต้นเดียว ปาล์มน้ำมัน ก็เลยให้ขี้ข้าผมนี่ครับ มีคนหนึ่งจัดการล้มมันซะ เพราะว่ามันเกิกหูเกิกตา
แดกได้ไม่ได้ยังไม่รู้
แดกได้ไม่ได้จะไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราจะไม่เคยแดกกัน <laughs> อันนี้เพื่อนโมนะครับ เพื่อนโม วันนี้มาทำการเมนูเด็ดที่สวนเพื่อนโม มีพื้นที่อยู่15 ไร่ เป็นสระปลา เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าหน้าตามันจะแดกได้หรือแดกไม่ได้ เพราะว่าไหนๆเราก็จะล้มมันละ ถ้าแดกไม่ได้ก็มี
กรุณาไปเยี่ยมกันเป็นหมู่
เป็นหมู่นะครับ ตายก็ตายหมู่ฮะ <laughs> เรามีตากล้องโคตรหล่ออยู่คนหนึ่งนะครับ ตากล้องนี่ นี่โหจ้างมาจากนู่น ค่าตัวนี่กักเดียวครับรีเจนซี่ละกักเดียว <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับว่า เมนูที่เราจะทำอ๋อลืมบอกไปว่า เราจะแกงใส่เป็ด เพราะว่าไหนๆก็แปลกละ
มันปิดดิ
มันปิดดิ <laughs> เราเตรียมเป็ดไว้ละเราจะแกงใส่เป็ด เหมือนแกงอ่อมครับ แต่ใส่เป็ด แล้วก็ใส่ ไอเนี้ยไอปาล์มน้ำมันเนี่ย
ออกป้าออกมาออกแต่ห้องได้นี่ห้องออกอย่างวะออกปั๊ม
ออกปาล์ม
ปั๊มน้ำมันต่างหาก
ออกปาล์มน้ำมัน ตอนนี้เวลา5 โมงตรงเพ็งคาดว่าเราจะกินประมาณ3 ทุ่ม <laughs> ขณะนี้ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ รอติดตามชมต่อไปอ้าวหลานชายมาแล้วมีมือที่สามต่อแล้ว
มันมีในองค์กรมาด้วยนะ
ถ่ายใกล้ไปนึง
โตดำๆนะหัวเกียร์ครับเป้าอยู่
เดี๋ยวเดินมาถ่ายใกล้ไปหลายๆมุมหน่อย ทำน้อยกว่าบะ
โอ้อันนี้มันจะเจอส่วนที่อ่อนแล้ว
ฮะ
มันใต้ส่วนที่อ่อนๆแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
เอาออกกำลังเลยลูก
อยากดังไหมพ่อ
เอาแล้ว
หักเลย หักเลย แม่หลบดิ แม่มานี่เร็ว มาเร็วลงหัว ลงหัว
ไม่ได้เชี่ย
<laughs>
เอาละครับ ตอนนี้กุ๊กชิมไปแล้วครับ ไม่ตายครับ ปาล์มน้ำมันหรอพ่อ น้ำมันจะได้ แม่ตะลุมมันนะ เอาไว้พวกแกงไหม
ไป
อันนี้อาจจะแก่ๆ หน่อย
เอาหัวขานี่แทน
พอกะ
ฮะ
พอกะ
พอละ
ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ถุงไว้
เดี๋ยวเจ็บลูกเลย
โอ้โห โอ้ ลืมใส่เหล้า เหล้า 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 เหล้าไปไหนเหล้า
หม้อหุงข้าว
เป็ดนี่ต้องใส่เหล้า ถ้าไม่ใส่เหล้ามันจะ กลิ่นมันจะฉุน หอมมาก ปีก เป็ดมันมีปีก มันบินออกไปครึ่งหนึ่ง เครื่องหอมเสร็จปั๊บก็ใส่น้ำไปเลย นี่เราก็อ่อม มัน ให้มันเปื่อย รอจนมันเปื่อยแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ เครื่องอีกรอบหนึ่ง สักครู่ stop ตอนนี้ แกง เป็ดของเราก็ แกงเป็ดใส่ยอด อะไรวะน้ำมันปาล์ม ยอด ปาล์มเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนี่ผักชีต้นหอมไป เสร็จแล้ว ประมาณ เราอบเป็ดนี่ประมาณ เกือบชั่วโมงนะฮะประมาณ40 นาที ให้เป็ดมันเปื่อย แต่ที่เขาไม่นิยมกินเป็ดกันเพราะว่ามัน ใช้เวลาในการทำนี่นาน แต่เราไม่สนใจเพราะว่าเรา ต้องแปลกกว่าใครๆ เราปิดแก๊สนะฮะ เราเตรียมเมนูใหม่ อีกเมนูหนึ่ง นี่คือ ไข่แมงมัน <coughs> ไข่แมงมันนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าไข่แมงมันแค่นี้เนี่ย เท่าไหร่320 บาท <laughs> แค่นี้นะ320 บาท มีแต่ไข่ใหญ่ๆ แล้วก็เราจะแกงใส่กุ้ง และผักกาด แกงกุ้งใส่ผักกาด แกงเมืองเมืองนะครับแกง พริกเกลือหอมกะปิปลาร้า ต้ม แล้วแกงนะครับไม่ต้องผัด แล้วก็ใส่ ไข่ที่ต้มไปต้มเสร็จปั๊บแล้วก็ใส่ผักกาด แล้วปรุงรสเสร็จปั๊บเข้ารสชาติโอเคเสร็จปั๊บแล้วก็ใส่กุ้งพอใส่กุ้งเสร็จปั๊บแล้วก็ปิดแก๊สเลย อันนี้อีกเมนูหนึ่ง นอกจากเมนูนี้แล้วนะฮะ แล้วมีอีกเมนูหนึ่งก็คือนี่ครับ เราจะเอายอดของปาล์มน้ำมันเนี่ยที่หั่นฝอยเนี่ยมาผัดใส่กระเทียมซอยไม่ทุบนะซอยกระเทียมจีนซอยใส่พริกแล้วก็ใส่กุ้งสดผัดกุ้งสดนะครับแล้วก็โรยหน้าด้วยขึ้นช่ายกับต้นหอมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าอาหารเสร็จเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยไอ้แกงนี่มันเสร็จละผมขอใช้เวลาอีกประมาณ15 นาทีทุกอย่างอีก2เมนูนี้จบแล้วจะเสิร์ฟพร้อมกันนะฮะสักครู่นะฮะ
ไปเลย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 ต่างคนต่างเดินแล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหาไม่อาขาหรอกไปเลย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 รีบไปให้ไกลผู้ชายที่ก่อน
ตอนนี้ได้ทีละใส่กุ้งไปปิดแก๊สเลยนะครับปิดแก๊สเลยทำงานเดี๋ยวกุ้งมันจะ overcook มันก็จะความหวานในตัวกุ้งมันจะไม่มีเดี๋ยวมันจะสุกอัตโนมัติมันเองนะฮะเอาละดูกุ้งนะฮะว่าเวลากุ้งมันโดนความร้อนปิดแก๊สเนี่ยมันฉ่ำแล้วก็มันเด้งเดี๋ยวความร้อนมันจะค่อยๆซึมเข้าไปสู่ข้างในเองนะฮะแล้วก็ความหวานมันยังคงอยู่แต่ทีนี้ว่าถ้าเราเปิดแก๊สไว้เนี่ยน้ำมันเดือดมันก็จะเร่งให้กุ้งนี่มันรัดตัวพอกุ้งมันรัดตัวเนี่ยก็จะทำให้มันจะบีบน้ำหวานของมันออกมาในน้ำแกงและกุ้งมันจะไม่มีความหวานนะฮะโอเคเหลืออีกผัดเหลือผัดนะฮะสักครู่หนึ่งเสิร์ฟ
ปล่อยฉันไว้ได้หรือเปล่า หรือจะทำฉัน
เอาไข่ออกไข่ออก
เงา เป็นแฟนเก่งของเธอ
แน่
เพราะเน่านี่ไม่ได้
โอ้ไข่แกงมัน
โอ้ลืมใส่ถั่วเน่า
เฮ้ย
ใส่เลยไปแดงใส่ถั่วเน่าเลยคนเลย โอ้ยลืมนะครับลืมใส่ถั่วเน่า มัน
ของเน่าเอามาใส่ทำไม
โอ้โห
เออของเน่ามาใส่ทำไมเฮ้ขว้างเฮ้ขว้าง
แอบถั่วเน่าโอ้โห ลืมแต่ลืมว่ะ
พระเอกของมันจะอยู่ตรงนี้ อาจารย์ไป จุดอร่อยมันอยู่ตรงนี้
พี่เอเอาจารย์ไป
ใส่ไฟแรงเลยนะครับ พอดีมันไม่ได้แก๊สหัวฟู่ <laughs> ก็เลยตัดสินใจผิดไปนิดนึง ถ้าเสือกเอากุ้งใส่ไปด้วย กุ้งออกก่อน เดี๋ยวมันจะ overcook มันจะ ไม่ฉ่ำอร่อย พิสูจน์นะคือ ไม่ว่าแก๊สมันจะแรงเหมือนกับที่คิด กุ้งประมาณนี้กำลังหวานเชี่ยเลย แต่ไอ้พวกผักยังไม่สุกที เอาละ ผมนี่เป็นคนที่ชอบ ใส่เหล้านะตอนนี้ผมหาเหล้าไม่เจอ เอาวางนี้ไปไหนวะ ไม่เป็นไร สีขาวนิดเดียว ตาเขียว มันหอยนิดนึง ใส่น้ำตาลไปเลยนะฮะ โอ้ขอน้ำใส่นี่ละ น้ำเปล่าน้ำเปล่า ไม่ต้องเยอะ โอเค กุ้งใส่ไปเลย ผักใส่ไปเลย จบ จริงๆ มันต้องมีน้ำตาล แต่ว่าน้ำตาลไม่มีนะครับ ใช่ไหม ดูดิ โอ้ย ไม่ต้องใส่แล้ว แค่นี้ก็โคตรอร่อยแล้ว เอาใส่นิดนึงก็ได้ โอ้ย สัตว์
โอ้ บอก บุจะเอาหวาน
โอ้ย เกือบครึ่งกิโลนะครับ ใส่น้ำตาล
ล้างหม้อแล้ว
โอเค ปิดแก๊ส เห็นไหม ไป
ปุ้น ปุ้นนะกุ้ง มาส่องหากุ้งอยู่นี่นี่ น้องกุ้งอยู่เพ่ มันจมหากุ้งนี่ มันอยู่ปุ้น
ตะกี้มาหนา มันเป๋นพระเอกจัดเดีย
ฮะ
อันนี้มาตุ๊บตุ๊บ <laughs> ไม่เหลืออะไรสูตรเลย
พออันนี้มาเป๋นพระเอก เออ พออันนี้มา พออันนี้พอร้อง
เออ
เดี๋ยวอันนี้ก๋ายเป๋นพระเอกเฉยเลยมาเลย เพราะอันนี้อร่อยมาก วันนี้แค่นี้นะครับ พบกันคลิปหน้าเลย สวัสดีบอ